อ่ะสวัสดีจ้าสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆชาวพระเครื่องทุกคนนะคะเอาวันนี้แม่บ้านขายพระนะคะพี่จ๋าวันนี้แม่บ้านค่ะพี่พบกันกับ อี พี แปดแปดเจ็ด กันแล้วนะคะฝากพี่ๆที่เข้ามารับชมกันแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันให้แม่บ้านด้วยค่ะช่องทางสำหรับการติดต่อค่ะพี่ ศูนย์ แปด สี่ เก้า หนึ่ง ห้า แปด ศูนย์ หก ห้า ส่งฟรีมีปลายทางค่ะถูกใจสนใจนะคะพี่สามารถต่อสายทักไลน์ค่ะเพิ่มเพื่อนด้วยหมายเลขโทรศัพท์นะคะพี่จ๋าแอดไลน์กันเข้ามาขอรูปถ่ายเพิ่มเติมได้ค่ะสะดวกปลายทางค่ะพี่โทรกันเข้ามาทิ้งที่อยู่ไว้ค่ะเดี๋ยวแม่บ้านจะส่งพัสดุให้ค่ะอ่ะ อี พี ที่แปดแปดเจ็ดนะคะพี่จ๋าวันนี้ก็มีพระมาให้พี่ๆได้รับชมกันหนึ่งชุดค่ะหมายเลขที่หนึ่งเป็นเหรียญหลวงพ่อแดงปีศูนย์สามค่ะพี่ พ่อแดงยานวิลาศหมายเลขหนึ่งค่ะเป็นเหรียญปีสองพันห้าร้อยสามค่ะ เหรียญหลวงพ่อแดงนะคะจากพ่อแดงปีศูนย์สามค่ะพี่ หมายเลขที่หนึ่งค่ะ หมายเลขที่หนึ่งค่ะพี่จ๋าเหรียญหลวงพ่อแดงค่ะพ่อแดงปีศูนย์สามค่ะพี่แบ่งปันอยู่เจ็ดร้อยบาทค่ะหมายเลขที่สองนะคะพี่จ๋าเป็นจันลอยหลวงพ่อโหน่งนะคะพี่จ๋าวัดคลองมะดันหลังจานค่ะพี่ นี่ค่ะพี่จ๋าเป็นจันลอยเนื้อดินนะคะพี่เก่าๆค่ะหลวงพ่อโหน่งวัดคลองมะดันค่ะพี่ เก่าสวยหมายเลขที่สองค่ะ นี่ค่ะเก่าสวยค่ะพี่จ๋าแบ่งปันพี่พี่ เอฟ ซี นะคะพี่หมายเลขที่สองค่ะแบ่งปันอยู่หกร้อยบาทค่ะหมายเลขสามเป็นพระร่วงหลังรางปืนค่ะพี่จ๋าพร้อมเลี่ยมนะคะพี่นี่ค่ะด้านหลังนะคะพี่จ๋าเลี่ยมเปิดหน้าด้านหลังปิดด้วยพลาสติกเก่าๆค่ะพี่ เนื้อหามีร่องรอยกันลานค่ะพี่จ๋าคือเก่ามากนะคะพี่จ๋าเป็นเนื้อตะกั่วมีรอยลานแบบนี้เลยค่ะ พระร่วงหลังรางปืนค่ะพี่ นี่ค่ะ แบ่งปันค่ะพี่จ๋าพระร่วงหลังรางปืนค่ะแบ่งปันอยู่ที่หกร้อยบาทหมายเลขที่สามค่ะหมายเลขสี่เป็นเหรียญปรกแปดรอบหลวงปู่ทิมค่ะพี่จ๋าปีหนึ่งแปดนะคะพี่ตอกโค้ดชัดสวยค่ะ ปรกแปดรอบหลวงปู่ทิมค่ะปีสองพันห้าร้อยสิบแปดค่ะ แบ่งปันค่ะพี่จ๋าปรกแปดรอบหลวงปู่ทิมนะคะพี่หมายเลขที่ห้า เจ็ดร้อยบาทค่ะหมายเลขหกเป็นเหรียญหลวงพ่อคูณรุ่นสร้างบารมีปีหนึ่งเก้าค่ะพี่มีรอยจานหน้าหลังค่ะพี่จ๋าพ่อคูณมีรอยจานนะคะพี่ โค้ดชัดสวยมีร่องรอยการจานค่ะ สองพันห้าร้อยสิบเก้านะคะพี่ หลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่ค่ะ แบ่งปันพี่พี่ เอฟ ซี ค่ะพี่จ๋าหมายเลขที่ห้าค่ะแบ่งปันอยู่ที่เอ่อแปดร้อยบาทค่ะหมายเลขหกนะคะพี่จ๋าเป็นพระเนื้อผงหลวงพ่อปานค่ะพี่พ่อปานวัดคูสลอดนะคะพี่จ๋า หลวงพ่อปานเนื้อผงค่ะ เก่าสวยเลยค่ะพี่จ๋าพ่อปานวัดคูสลอดหมายเลขที่หกนะคะพี่ แบ่งปันค่ะพี่จ๋าแบ่งปันให้พี่ เอฟ ซี อยู่ที่หกร้อยบาทค่ะหมายเลขเจ็ดเป็นเหรียญหลวงพ่อเอียรุ่นสองค่ะพี่พ่อเอียวัดบ้านด่านนะคะพี่จ๋าเป็นเหรียญรุ่นสองค่ะ เหรียญหลวงพ่อเอียค่ะพี่จ๋าพ่อเอียวัดบ้านด่านนะคะพี่ เป็นเหรียญรุ่นสองหมายเลขเจ็ดค่ะ เก่าสวยค่ะพี่จ๋าแบ่งปันพี่พี่ เอฟ ซี ค่ะพี่หมายเลขที่เจ็ด เจ็ดร้อยบาทค่ะหมายเลขแปดเป็นเหรียญจอบพ่อปไหลเนื้อตะกั่วนะคะพี่จ๋ามีโค้ดเลขสองต่อกรรมการค่ะพี่ เหรียญจอบหลวงพ่อปไหลนะคะพี่จ๋าพ่อปไหลเก่าสวยเลยค่ะ มีร่องรอยการต่อโค้ดนะคะพี่จ๋าเขียนว่ากรรมการนะคะพี่ หมายเลขที่แปดเก่าสวยค่ะพี่จ๋าเป็นเนื้อตะกั่วค่ะ แบ่งปันค่ะพี่จ๋าหมายเลขแปดนะคะพี่แบ่งปันที่หกร้อยบาทหลวงพ่อปไหลค่ะ เป็นเนื้อตะกั่วนะคะพี่จ๋าหมายเลขที่เก้าค่ะเก้าเป็นเอ่อ ปรกจตุคามปีสามสองนะคะพี่ นี่ค่ะ เป็นปรกจตุคามนะคะพี่จ๋ารุ่นแรกปีสามสองค่ะ เก่าสวยนะคะพี่จ๋า ปรกจตุคามค่ะพี่เป็นรุ่นแรกนะคะพี่ ปีสามสองค่ะใต้ฐานนี่ค่ะพี่มี เอ่อแบบนี้มาค่ะพี่จ๋า หมายเลขเก้าแบ่งปันไปพี่ เอฟ ซี อยู่ที่หกร้อยบาทค่ะสิบเป็นเหรียญหล่อหลวงปู่สุขค่ะพี่จ๋านี่ค่ะพี่ด้านหลังยันนะคะพี่จ๋า เหรียญหล่อหลวงปู่สุขด้านหลังมียันค่ะพี่จ๋า เก่าสวยหมายเลขสิบค่ะ แบ่งปันค่ะพี่แบ่งปันพี่พี่ เอฟ ซี ค่ะพี่จ๋าหมายเลขที่สิบนะคะพี่หกร้อยบาทค่ะสิบเอ็ดเป็นเหรียญหลวงพ่อออดนะคะพี่จ๋าวัดบ้านช่างค่ะพี่ อ๋อหลวงพ่อออดปีหนึ่งเก้านะคะพี่จ๋านี่ค่ะ วัดบ้านช้างนะคะพี่จ๋าแม่บ้านพูดผิดกราบขอโทษขออภัยค่ะ เหรียญหลวงพ่อออดอายุแปดสิบห้าปีค่ะพี่ แบ่งปันค่ะพี่จ๋าหลวงพ่อออดค่ะแบ่งปันอยู่ที่หมายเลขสิบเอ็ด เจ็ดร้อยบาทค่ะสิบสองเป็นชินราชหล่อโบราณนะคะพี่จ๋าชินราชค่ะพี่เหรียญหล่อชินราชหลังยันค่ะพี่หมายเลขสิบสองค่ะ เหรียญหล่อเก่าสวยค่ะพี่จ๋าชินราชหลังยันค่ะ เก่าสวยค่ะพี่จ๋าหล่อชินราชหลังยันค่ะหมายเลขสิบสองแบ่งปันหกร้อยบาทค่ะสิบสามเป็นพระสมเด็จนะคะพี่จ๋าสมเด็จปกโพหลวงพ่อนาควัดระฆังค่ะพี่ใบโพนะคะพี่จ๋ามาแบบเก่าๆเลยค่ะพี่จ๋าสมเด็จปกโพหลวงพ่อนาควัดระฆังค่ะ
บ้านลูก สตูล อะไรบ้าน เก่งวาดได้แล้วก็เก่ง
เก่าสวยค่ะพี่หมายเลขสิบสามเป็นปกโพหลวงปู่นาควัดระฆังแบ่งปันหกร้อยบาทค่ะสิบสี่เป็นพระสมเด็จค่ะพี่สมเด็จเก่าหมายเลขสิบสี่ค่ะ หมายเลขสิบสี่นะคะพี่ แบ่งปันค่ะพี่จ๋าสิบสี่ค่ะพี่แบ่งปันพี่พี่ เอฟ ซี นะคะพี่จ๋าหมายเลขสิบสี่ หกร้อยบาทค่ะสิบห้าเป็นพระสมเด็จค่ะพี่จ๋าเป็นพิมพ์เกตทะลุซุ้มหมายเลขสิบห้าค่ะพี่ ถูกใจสนใจนะคะพี่จ๋าสามารถต่อสายทักไลน์ค่ะพี่แจ้งหมายเลขกันเข้ามาได้เลยค่ะหนึ่งองค์สององค์แม่บ้านส่งทุกรายการนะคะพี่สมเด็จเก่าค่ะพี่จ๋า หมายเลขที่สิบห้านะคะ เก่าสวยค่ะพี่จ๋าแบ่งปันพี่พี่ เอฟ ซี ค่ะหมายเลขสิบห้าแบ่งปันอยู่หกร้อยบาทค่ะองค์นี้เป็นหมายเลขสิบหกค่ะพี่จ๋าพระสมเด็จหมายเลขสิบหกค่ะ สมเด็จเก่าค่ะพี่หมายเลขที่สิบหกค่ะ เก่าสวยนะคะพี่จ๋า หมายเลขสิบหกค่ะพี่แบ่งปันอยู่หกร้อยบาทค่ะอ่ะหมายเลขที่สิบเจ็ดเป็นเหรียญหลวงพ่อเกษมปีหนึ่งเจ็ดค่ะ หลวงพ่อเกษมนะคะพี่จ๋าปีสองพันห้าร้อยสิบเจ็ดค่ะพี่ มีตอกโค้ดค่ะพี่จ๋าพ่อเกษมนะคะพี่ พ่อเกษมหมายเลขสิบเจ็ดค่ะปีสองพันห้าร้อยสิบเจ็ดนะคะ เก่าสวยนะคะพี่ แบ่งปันค่ะพี่จ๋าหมายเลขสิบเจ็ด เจ็ดร้อยบาทค่ะสิบแปดเป็นพระปิดตาหลวงพ่อเขียวนะคะพี่จ๋าพ่อเขียววัดหงมนค่ะพี่ปิดตาเนื้อผงนะคะพี่จ๋าเก่าๆค่ะ หลวงปู่เขียววัดหงมนค่ะพี่จ๋า เป็นพระปิดตาค่ะ เก่าสวยค่ะพี่ปิดตานะคะพี่จ๋า นี่ค่ะ พลิกไม่ทันหันไวกราบขอโทษขออภัยค่ะพี่รบกวนโทรหรือทักไลน์กันเข้ามานะคะพี่จ๋าขอรูปถ่ายเพิ่มเติมได้ค่ะปิดตาหลวงปู่เขียวหมายเลขสิบแปดแบ่งปันหกร้อยบาทค่ะสิบเก้าเป็นรูปหล่อหลวงพ่อพรหมนะคะพี่จ๋าพ่อพรหมวัดช่องแคหมายเลขสิบเก้าค่ะ หมายเลขสิบเก้าหลวงพ่อพรหมค่ะ พ่อพรหมวัดช่องแคนะคะพี่ แบ่งปันค่ะพี่จ๋าหมายเลขสิบเก้าแบ่งปันอยู่ที่หกร้อยบาทค่ะ ยี่สิบเป็นเหรียญสงน้ำหลวงพ่อพรหมปีหนึ่งเจ็ดค่ะหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะคะพี่จ๋าเป็นเหรียญสงน้ำนะคะพี่เนื้อเก่าสวยเลยค่ะพี่จ๋า พี่พี เอฟ ซี ท่านใดถูกใจสนใจนะคะพี่สามารถต่อสายทักไลน์แจ้งหมายเลขกันเข้ามาค่ะ เก่าสวยค่ะพี่หลวงพ่อพรหมวัดช่องแคค่ะ นี่ค่ะแบ่งปันค่ะพี่หมายเลขที่ยี่สิบค่ะแบ่งปันพี่พี่ เอฟ ซี อยู่เจ็ดร้อยบาทค่ะยี่สิบเอ็ดเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินค่ะพี่จ๋าพ่อเงินนะคะพี่เป็นรูปหล่อเนื้อเก่าสวยค่ะ แบ่งปันค่ะพี่หมายเลขยี่สิบเอ็ดรูปหล่อหลวงพ่อเงินหกร้อยบาทค่ะ ยี่สิบสองเป็นรูปหล่อพ่อเงินเช่นกันค่ะพี่จ๋าหน้าตามาชัดสวยค่ะหมายเลขที่ยี่สิบสองค่ะพี่ แบ่งปันนะคะพี่จ๋าหมายเลขที่ยี่สิบสองค่ะรูปหล่อหลวงพ่อเงินค่ะพี่แบ่งปันอยู่ที่หกร้อยบาทค่ะยี่สิบสามเป็นเหรียญหลวงพ่อเหมือนวัดโลงหีบพร้อมเลี่ยมนะคะพี่จ๋าปีสามห้าค่ะพี่เป็นเหรียญรุ่นแรกหลวงพ่อเหมือนนะคะพี่จ๋า พ่อเหมือนวัดโลงหีบค่ะ สองพันห้าร้อยสามสิบห้ามาพร้อมเลี่ยมค่ะ แบ่งปันค่ะพี่หมายเลขยี่สิบสามค่ะแบ่งปันอยู่ที่เจ็ดร้อยบาทค่ะยี่สิบสี่นะคะพี่เป็นเอ่อ พระพุทธนะคะพี่จ๋าหล่อครึ่งซีกนะคะพี่นี่ค่ะแม่บ้านไม่แน่ใจว่าเรียกถูกไหมนะคะพี่เป็นเนื้อทองผสมค่ะ แล้วก็หล่อมาครึ่งซีกเนื้อหาเก่าๆแบบนี้เลยค่ะพี่ ถูกใจสนใจต่อสายทักไลน์แจ้งหมายเลขนะคะพี่ ติดต่อกันเข้ามาค่ะหมายเลขยี่สิบสี่ค่ะพี่จ๋าแบ่งปันอยู่ที่หกร้อยบาทค่ะยี่สิบห้าเป็นเหรียญหลวงปู่ขาววัดถ้ำกองเพลนค่ะพี่ ปีสองพันห้าร้อยสิบเจ็ดนะคะพี่จ๋าปู่ขาววัดถ้ำกองเพลนค่ะ หลวงปู่ขาวค่ะพี่จ๋าเก่าสวยเลยค่ะ ปีหนึ่งเจ็ดนะคะพี่ นี่ค่ะปู่ขาวนะคะพี่หมายเลขยี่สิบห้าค่ะแบ่งปันอยู่ที่เจ็ดร้อยบาทค่ะยี่สิบหกเป็นเตารีดหลวงปู่ทวดหลังตัวหนังสือค่ะพี่จ๋า ปู่ทวดเตารีดนะคะพี่จ๋าด้านหลังมีตัวหนังสือค่ะหลวงปู่ทวดวัดช้างให้นะคะพี่ แบ่งปันค่ะพี่จ๋า หมายเลขที่ยี่สิบหกค่ะแบ่งปันอยู่ที่หกร้อยบาทค่ะยี่สิบเจ็ดเป็นปู่ทวดเนื้อผงค่ะพี่จ๋าหลวงปู่ทวดเนื้อผงมีแร่โรยนะคะพี่ ปู่ทวดเนื้อผงโรยแร่นะคะพี่จ๋าเก่าสวยค่ะ นี่ค่ะพี่จ๋าแร่โรยชัดสวยเลยค่ะพี่ หลวงปู่ทวดเนื้อผงนะคะ เก่าสวยค่ะพี่จ๋าแบ่งปันพี่พี่ เอฟ ซี นะคะพี่ ปู่ทวดเนื้อผงหกร้อยบาทหมายเลขยี่สิบเจ็ดค่ะยี่สิบแปดเป็น หลวงพ่อเนียมพิมพ์พระพุทธเนื้อตะกั่วเก่านะคะพี่จ๋าเก่ามากเลยค่ะพี่องค์นี้ค่ะ หลวงพ่อเนียมพิมพ์พระพุทธนะคะพี่จ๋าเป็นเนื้อตะกั่วค่ะ แบ่งปันค่ะพี่ แบ่งปันพี่พี่ เอฟ ซี ค่ะพี่จ๋าพ่อเนียมพิมพ์พระพุทธนะคะพี่เป็นเนื้อตะกั่วหมายเลขยี่สิบแปดค่ะแบ่งปันอยู่หกร้อยบาทค่ะยี่สิบเก้าเป็นเหรียญหลวงพ่อมิ่งค่ะพี่พ่อมิ่งปีศูนย์เก้านะคะพี่จ๋าพ่อมิ่งวัดกกปีศูนย์เก้าค่ะเหรียญหลวงพ่อมิ่งหมายเลขยี่สิบเก้าค่ะ ปีสองพันห้าร้อยเก้านะคะพี่ เนื้อเก่าสวยค่ะเหรียญหลวงพ่อมิ่งวัดกกค่ะ ปีศูนย์เก้าแบ่งปันอยู่ที่หมายเลขยี่สิบเก้านะคะพี่จ๋าเจ็ดร้อยบาทค่ะสามสิบเป็นพระปิดตาหลวงพ่อทาวัดพเนียงแตกค่ะพี่ ปิดตาหลวงพ่อทาหมายเลขสามสิบนะคะพี่จ๋า หลวงพ่อทาวัดพเนียงแตกค่ะเป็นพระปิดตาเนื้อเมฆพัดค่ะพี่ มีรอยลานนะคะพี่จ๋าต้องแจ้งก่อนค่ะพี่จ๋าเขาลานมาแบบนี้นะพี่นะ หลวงพ่อทานะคะพี่จ๋าเป็นปิดตาเนื้อเมฆพัดค่ะ หมายเลขสามสิบค่ะพี่จ๋าแบ่งปันพี่พี่ เอฟ ซี ค่ะพี่ แบ่งปันอยู่ที่หกร้อยบาทค่ะสามสิบเอ็ดเป็นเนื้อเมฆพัดเช่นกันค่ะพี่จ๋าพระปิดตาเนื้อเมฆพัดมีรอยจานนะคะพี่หมายเลขสามสิบเอ็ดค่ะ นี่ค่ะพี่จ๋าร่องรอยการจานนะคะพี่เก่าสวยเลยค่ะจานเต็มองค์นะคะพี่จ๋า หมายเลขสามสิบเอ็ดค่ะพี่จ๋าใต้ฐานมีจานนะคะพี่จ๋าจานเต็มองค์เลยค่ะปิดตานะคะพี่หมายเลขที่สามสิบเอ็ดเป็นเนื้อเมฆพัดจานเต็มค่ะแบ่งปันพี่พี่ เอฟ ซี อยู่หกร้อยบาทค่ะ สามสิบสองเป็นสมเด็จหลวงพ่อกวยนะคะพี่จ๋าเป็นพระสมเด็จนะคะพี่พร้อมการเลี่ยมค่ะ นี่ค่ะพี่จ๋าด้านหลังเป็นรูปเหมือนหลวงพ่อกวยมีชื่อพร้อมเลี่ยมใช้งานนะคะพี่ สมเด็จหลวงพ่อกวยค่ะพี่จ๋าพ่อกวยวัดโคสิตารามค่ะ เป็นสมเด็จมาในเลี่ยมค่ะพี่ นี่ค่ะด้านหลังเป็นรูปเหมือนหลวงพ่อกวยค่ะพี่จ๋าไม่ชัดเจนกราบขอโทษขออภัยนะคะพี่ ยังไงรบกวนโทรหรือทักไลน์กันเข้ามาค่ะพี่จ๋าขอรูปถ่ายเพิ่มเติมได้ค่ะ สมเด็จหลวงพ่อกวยหมายเลขสามสิบสองแบ่งปันพี่พี่ เอฟ ซี เลยค่ะพี่จ๋าเจ็ดร้อยบาทค่ะอ่ะวันนี้ก็ฝากพี่ๆนะคะที่เข้ามารับชมกันแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันให้แม่บ้านด้วยค่ะช่องทางสำหรับการติดต่อค่ะพี่จ๋า ศูนย์ แปด สี่ เก้า หนึ่ง ห้า แปด ศูนย์ หก ห้า ส่งฟรีมีปลายทางค่ะถูกใจสนใจติดต่อกันเข้ามาได้เลยค่ะพี่ วันนี้ก็ขอจบคลิป อี พี แปดแปดเจ็ด ไว้เพียงเท่านี้สวัสดีจ้า